สวัสดีครับทุกคนครับช่องไอ้จายนี่ครับ Without hesitation not a problem without hesitation yes แฝงมีแต่ตัวใบออกนู Without hesitation. Keep up. In the blink of an eye. นาครส Keep up ในหอนนีเาย่านเสียงแปดบิดนี่ไม่ต้องซื้อตัวไหนมั้งวะอะไรนะเพื่อนเสียงแบิด a n e r ก็มีกันเบดแล้วก็มีอะไรบ้างกันเบชาใช่กันเบ t ชาแล้วก็อเเบเดียนปะอ๋อ Ganbet b ด็อกเตอร์อน,นี่อันนี้ร่างแปดบิบป่ะใช่ใช่แน่ใช่ปะ่ะโอเคเหล่ไม่กี่ตัวน่ายซื้อเถื่อนกดพีดีได้ก็กดนะแปลงอยู่วน,น,นเลยอยู่ล่างศัตรูหายไป You'll my dodge never swift attacks. In the blink of an eye, my blades will sing as I dance. Not a problem. Man, how Without hesitation. Not a problem. Keep up. Yes. You'll never dodge my swift attacks. How kind of you to leave an opening. Not a problem. You want my autograph? Take it! In the blink of an eye. Not a problem. How kind of <laughs> you to leave an opening? Keep off. Ow! Oh, Goodbye, no. oh, I know there's cared กูเด็กว่าเลนบนเฟิร์สอ้าวนะสวยเพื่อนสวยสวยีวีดบอกกูหัวร้อนแล้วแม่งตีกูต้นเกมสายแอตเลตสองเลย ได้ก่วยนี่มันอับตตันมาไงผมก็เลยตีรถมานานมันไปก่อนน,น,น,อน,น,น,นะตู้ใปากหวานบนครับผมไม่มีรองเท้าอ่ะช้าขอโทษขอโทษไม่รู้ว่าจะมา How kind of you to leave an opening? Not a problem. I don't want to. Not high enough. My Take it. Yes. No. How kind of you to leave an opening? Keep up. <laughs> My blades will sing as I dance. Double damage. Yes. Open cup? How kind of you to leave an opening. You'll never dodge my swift attacks. Yes. Mama, mama. I'm not defenseless. My blades will sing as I dance. Stay well and play with me. Oh. Without hesitation You'll never dodge my swift advance. In the jungle, Not a problem. Lulana, Lulana. We live, we live, we One of your structures. Keep on. I am defenseless. Keep up. Without hesitation. How kind of you to leave an opening. In the blink of an eye. In the blink of an eye. Me how problem. Keep up in the blink of an eye. Not a problem. I am not the a dark matter. Is in liberation. Never dodge my ไม่รู <cử as rê vais> <IO> ้ตีมันจะตายหรือเปล่าแม่งสามร้อยสามร้อยยี่สิหไม่ไม่น่าตายหรอกดาเมจก็น่าจะเข้ามาแค่สี่ร้อยบินได้เลยเข้าสามร้อยเีเปียรองเท้าเป็นเป็นสีฟ้ามาหนาไม่พอ in the blink of an eye my blades will sing as i dance i am out of mana, you want my autograph take it keep up in the blink of an eye without hesitation Oh do dine in the blink of an eye m มันหวานบ้าเพื่นไม่ออกมาเลย 'll ไปออกมาเลยกลางหายบนหายนะไปเลยไปเลยไปเลยมาเนี่ยนเนี่ยไหนวุ่นๆผมเอาหวานมาให้ Yes. อยู่ในป้อมเลยน่าจะวานแล้วแหละ่ะ <c oughs> ไม่มีวานาเพื่อน Yes <c oughs> <c oughs> มาน้ำนะไม่มีไ้เลยไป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 ไม่ปไปไไปไปไปไไปไไปไไไไรอ ผมซื้อมานาแบตเตอรี่อะไรอยู่ตัดในโดนสองตัดในโดนสองจวนใบโอ้ยดูเลือดกูเลือดเ,เจ็ดเดี๋ยวเมื่กอกี้วิ่งมาเติมไอ้นี่ให้ได้อยู่เดียรเดียรวินมันตันให้สองอะแม่งตันก็เดี๋ยวตายวินเล่วิเล่ก,ลกดกดวินเลม่มาก,กด Not a problem in the <laughs> back of an eye, <laughs> <Not a> Regeneration. <problem. laughs>

ป้อมบนไหมเอาให้บนแตกไเลยนะกลางแตกลยใช่ปหม Keep up ระวังเข้าปะทะเราลดความแรงมลงล่างก่งลจงัไ Yes โอ้พอเดินมาพวกแม่งเดินกลับเลยแม่งม,ม,มีวานแล้วแหละ Keep up Your rise. You want my what autograph? The Take it, ma'am. My job's sweet. Take that. Yes, the dragon is eliminated. Yes. We are lunatics. <laughs> Not a problem. My blades will sing as I dance. Yes. You want my autograph? Take it. Keep Here, up. The, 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 oh, oh. the darkness is attacking one of your structures. No problem. As I dance. In the blink of an eye, silence. Yes.

ไอ้ทุกคนออกบีเคบีนะไม่บีเคบีกันูตอนน่ะได้อยู่ไอ้ได้านบนปันเน่เอ้ยแต่ดลาลังวานหมดอะ เออมาล่ากันได้ไหมครูดาวกันเลยเยวะปะวับโอ้เยอะมันบอเต็มเลยเดี๋ยวได้คอนตัาคอนต้าลราบีแคบบีต่อนอย่าเข้าป่านะอย่าเข้าป่านะอย่าเข้าป่านะระวัง สมองสมอพี่เดก่อนอ่ะได้เลยมอพี่เดเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปเอาวินให้วินระวังไม่ให้วินมันตีอ่ะชนะได้ In the blink of an eye ระวังมันร้องหวานฟ้านะเพื่อนระวังหวานมึงวินดี้วินดีวินดี้ติดวิ่งติดวิ่งเพื่อนเราจะไม่มีหน่วง

เราพองลนะวเวดีพบกวันฟา้าไปเลยระวังมีตีสมอกวะลังไปลังไป Why can't we be friends? Why can't we be friends? Keep up! The darkness is attacking one of your structures. ดันดันล่างไปนะเดี๋ยวผมขึ้นไปหาแกของมัน Yes. เอานะเอานะเอามาดิเฮ้ยสวยเราได้คอนตันก่อนขอนี่ เโยนกลางให้แนละ้ดเ,เต็มเลยเฮ้ย,ยาบัตรเหรอมาครับต้องตีไอ้บัตรบัตรมันเห็นเลือดผมนะ ไม่ไดไม่กล้าเข้าถ้าเกิดเข้าก็าตายแรกกันเอ้ยเรียบรอ้อยเอาชื่อไม่จบไปวะ่ะจัดเลยในะส่เกมเนี้ยตัวไม่ได้ที่ยามกรก็เตรียมปลดอาวุธเฮียพี่เดียวยาอะไรเกิดมาไห <c oughs> นเล่นคุยกันง่าย s found n e โอ้โหโอ้โหไม่กลัวหรอกพี่เดชกลัวกลัวแค่หางคุยเท่านั้นเองโอเคครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่จุดต่อไปน,นะครับสวัสดีครับ